การประชุมวิชาการด้านการแพทย์ ทันตแพทย์ สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา เป็นการประชุมภายใต้ธีมงานการจัดการโรค NCD ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของจังหวัดนครราชสีมา
ครั้งที่ 14 ครับ
ครั้งที่ 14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 
14
ครั้งที่ 14
ครั้งที่ 14 14
ครั้งที่ 14
ขอเชิญทุกท่านพบกับการประชุมครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี การประชุมวิชาการด้านการแพทย์ ทันตแพทย์ และสาธารณสุข จังหวัดนครราชสีมา ครั้งที่ 14 ประจำปี 2568 ในวันที่ 22 เมษายน 2568 ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ภายใต้แนวคิดการจัดการโรค NCD เพื่อวิถีชีวิตสุขภาวะยั่งยืน Management of NCD for Sustainable and Healthy Lifestyle แล้วพบกันนะครับ